สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานข่าวนะครับว่า จีนนั้นได้เปิดให้บริการหม้อไฟแห่งแรกบนเกาะวูดดี้ซึ่งเป็นหนึ่งในหมู่เกาะพาราเซล ซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทในทะเลจีนใต้ นับเป็นหนึ่งความเคลื่อนไหวที่จีนนั้นเนี่ยครับได้อ้างกรรมสิทธิ์เหนือท้องทะเลแถบนี้เกือบทั้งหมด เกาะวูดดี้หรือว่าจีนเรียกว่าหยงซิ่งเป็นเกาะใหญ่ที่สุดในหมู่เกาะพาราเซล ซึ่งประกอบไปด้วยเกาะน้อยเกาะใหญ่ราวๆ สามสิบ เกาะ โดยหมู่เกาะเหล่านี้อยู่ภายใต้การควบคุมของจีน แต่ถูกไต้หวันและก็เวียดนามอ้างกรรมสิทธิ์ทับซ้อนกันอยู่นะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวบอกว่าจากข้อมูลฝ่ายบริหารเมืองซันชาที่กำกับดูแลทั้งหมู่เกาะพาราเซลและหมู่เกาะสแปรตลีย์ระบุว่าร้านหม้อไฟคุณชัยแซงจีเพิ่งเปิดให้บริการเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยสามารถรองรับลูกค้าได้พร้อมกันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ คนทางด้านหวังปันปันรองผู้จัดการบริษัทด้านโลจิสติกส์แห่งหนึ่งในเมืองซันซาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับว่าการเปิดตัวหม้อไฟซึ่งถือเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมด้านอาหารที่มีชื่อเสียงที่สุดของจีนจะช่วยเพิ่มสีสันให้ชีวิตของเหล่าทหารตำรวจและพลเรือนที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่นั้นมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น รัฐบาลจีนเริ่มเข้ามาสร้างเมืองซันชาขึ้นที่เกาะวูดดี้เมื่อปี สองพันสิบสอง เพื่ออ้างกรรมสิทธิ์เหนือน่านน้ำซึ่งร่ำรวยด้วยทรัพยากรธรรมชาติและจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญโดยแรกเริ่มนั้นเนี่ยมีพลเรือนอาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้ประมาณ หนึ่งพัน คน ก่อนที่จะเพิ่มเป็น สองพันสามร้อย คนในปี สองพันยี่สิบ ไม่นับรวมบุคลากรทางทหารของจีนนะครับ จีนได้เปิดใช้สนามบินสำหรับพลเรือนและทหารบนพื้นที่เมืองซันชาเมื่อปี สองพันสิบสี่ และในปีถัดมาก็มีการตั้งโรงเรียนเย่งชิงเพื่อให้การศึกษาแก่บุตรหลานของชาวประมงท้องถิ่นรวมถึงทหารโดยมีตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลชั้นประถมศึกษาเรื่อยไปจนถึงระดับอาชีวศึกษานะครับเมืองซันชานั้นมีสาธารณูปโภคและสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆครบครันไม่ว่าจะเป็นศาลยุติธรรมโรงภาพยนตร์ธนาคารโรงพยาบาลที่ทำการไปรษณีย์สนามกีฬารวมถึงคอฟฟี่ช็อปอีกหนึ่งแห่งนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับว่าจีนนั้นก็ได้มีการเปิดให้บริการร้านหม้อไฟเพื่อให้คนที่อยู่บนเกาะแห่งนี้เนี่ยกว่า สองพันสามร้อย คนนั้นได้มีเรียกว่าร้านอาหารไปรับประทานร้านหม้อไฟที่ไปรับประทานก็เพิ่มสีสันให้กับชีวิตนะครับเพราะว่าหมู่เกาะแห่งนี้อยู่กลางทะเลนะครับอยู่ในพื้นที่ทะเลจีนใต้ซึ่งเป็นพื้นที่ซับซ้อนก็ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ห่างไกลพอสมควรแต่ว่าทุกวันนี้จีนนั้นเข้าไปยึดครองพื้นที่แห่งนี้แล้วก็มีบางส่วนนั้นที่ทับซ้อนกับหลายชาติในพื้นที่เนี่ยนะครับโดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ว่าเวียดนามไม่ว่าฟิลิปปินส์เป็นต้นนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่ช่อง THA Internews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงเวลานี้ครับ